สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับชุดนะคะ ชุดใส่สบายนะคะ วันนี้ชุดที่คุณแม่ใส่ จะเป็น ผ้านะคะ เป็นผ้าลายหมีนี่ก็เป็นฝ้ายนะคะ ย้อมเปลือกฟางนะคะ ดีไซน์มาจาก คุณแม่ดีไซน์เองนะคะทรงนี้สวยมากเลย วันนี้อยากแบ่งปันลูกๆFC ทุกท่านนะคะ กางเกงตัวนี้ชุดนี้เพิ่งตัดมาใหม่นะคะ เอว30ค่ะตัวนี้6 38คุณแม่มาใส่คุณแม่ใช้เข็มขัดกันเอานะคะ ใช้เข็มขัดกันหลังเอา แต่ชุดแบบนี้ใส่สบายใส่แล้วไม่ร้อนนะคะ วันนี้คุณแม่จะ อัดคลิปเขาเรียกว่าซีรีส์สั้นๆรีวิวชุดกางเกงนี้ให้ FC ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ถ้าใครสนใจซื้อได้นะคะ ช่วงนี้ราคาโปรนะคะ คุณแม่มี YouTube นะคะ YouTube ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนะคะ 081 ค่ะ 380 4338ทักไลน์คุณแม่โดยเบอร์โทรศัพท์นะคะ ทักไลน์คุณแม่โดยเบอร์โทรศัพท์นะคะ 081 380 4338 นะคะ ก่อนจะเนี่ยคุณแม่จะแบ่งปันนะคะ แม่จะแบ่งปันชุด แบบแม่ใส่เนี่ยเข้ามาใกล้ๆตรงนี้เลยค่ะ จะได้เห็นชุดหมด น่าจะปิดประตูนะลมหนาวจังเลย
เออน่าปิดก็ได้
ฝนตก
น่าปิดประตูเลย
ชุดแบบแม่ใส่เลยนะคะ ชุดนี้ สวยมากเลยนะคะ เป็นสีปูนนะคะ
ไม่ปิดครับ
เป็นสีปูนนะคะ ขามันบังหรือเปล่านะขากล้องอะ เป็นสีปูนนะคะ
ได้อยู่
แบบแม่ใส่เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ชุดแบบนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ อกเท่าแม่เลยอก36ชุดแบบเดียวกันนะคะ อก36ค่ะ เอวเท่าไหร่ เอว29นะคะ อก36เอว29ราคา 3,800 บาทนะคะ ราคาเต็มนะคะ 3,800 บาท เป็นกางเกงสบายนะคะ สวยมาก เพิ่งตัดเสร็จวันนี้นะคะ ได้ยังติดเต็มอยู่เลยนะคะ แต่วันนี้คุณแม่จะโปรนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ 2,500 บาทนะคะ ค่าส่ง 50 บาทค่ะ ค่าส่ง 50 บาทแบบแม่ใส่นะคะ แบบเดียวกันเลย แบบแม่ใส่นะคะ สวยมาก ใส่สบายนะคะ ขอบอก ใส่สบายไม่ร้อนค่ะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ 2,500 บาทค่ะ เอาอย่างนี้ไม่ต้องมีค่าขนส่งนะคะ คุณแม่ส่งให้ฟรี คุณแม่ใจถึงพึ่งได้นะคะ คุณแม่สวยนะคะ 2,500 ไม่ต้องมีค่าขนส่งค่ะ 2,500 ไม่ต้องมีค่าขนส่งนะคะ อันนี้เอามาให้ดูนะคะ สวยมาก นี่เป็นชุดนะคะ ลายนาคน้อยนะคะ ลายนาคน้อย ตัวนี้เอว29ค่ะเอว29นะคะ อก38ค่ะนี่สวยมากเลยนะคะ38 40ใส่ได้นะคะ ชุดนี้ดูในโปรไฟล์แม่ได้เลยนะคะสวยมากเลยนะคะ สนใจเตรียมแคปนะคะวันนี้คุณแม่จะไลฟ์สดนะคะคุณแม่จะไลฟ์สดถึง5 ทุ่มนะคะ รอดูของถูกนะคะของดีราคาถูกนะคะ ร้านเราถึงเราขายไม่ถูกก็ถูกกว่าที่อื่นนะคะเพราะว่าเราตั้งใจช่วยชาวบ้านนะคะเราตั้งใจช่วยผู้คนที่กำลังเดือดร้อนเช่นกลุ่มเย็บผ้ากลุ่มทอผ้า กลุ่มทอครามทั้งหมดทั้งมวลเราต้องการ เอาเงินที่ FC ที่ใจดีทุกท่านมา F เรามาซื้อผ้าครามเรานะคะเราก็จะไปช่วยจุนเจือนะคะกลุ่มทอผ้านะคะกลุ่มทอผ้ากลุ่มย้อมผ้าชุดนี้ก็เหมือนกันวันนี้คุณแม่โปรนะคะ final sale นะคะวันเดียวชุดแบบแม่ใส่นะคะแล้ว 2,500 ไม่มีค่าส่งค่ะอย่างดีเลยสวยมากเลยนะคะ เอวตัวนี้เอว30เอว30นะคะเอวใหญ่นะคะอก40นะคะ FC ท่านใด31ก็ใส่ได้นะคะ ชุดสวยมากชุดแบบเดียวกันกับแม่ใส่เลยนะคะ ก็โปรเหมือนเดิมค่ะโปรเหมือนเดิมนะคะ จากราคา 3,800 บาทเหลือ 2,500 บาทไม่มีค่าขนส่งนะคะ คุณแม่ก็จะถ่ายคลิปเล็กๆลงทุกวันเลยนะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่นะคะไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลค่ะ นะคะ ชุดนี้ก็ขายดีดีนะคะ เป็นชุดใส่สบายนะคะขายดีมาก ตัวนี้เอวเท่าไหร่ตัวนี้เอว29ค่ะโอ้ยแอวซ้ำเจ้าของร้านเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นชุดเป็นเซตมานะคะเป็นผ้าหมักโคลนอย่างดีเลยนะคะราคา 3,800 บาทนะคะ แต่วันนี้แม่สวยมาโปรให้นะคะ final sale นะคะอยู่ที่ 2,500 บาทไม่มีค่าขนส่งใดๆนะคะ FC ท่านใดสนใจแคปแคปแคป หรือว่าวันนี้ก็มีคนตัดมานะคะเอว37เอว38เอว39นะคะเยอะแยะมากมายนะคะหลังจากแม่ทำซีรีส์เล็กๆกางเกงชุดเล็กๆคุณแม่ก็จะไลฟ์สดนะคะรอกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่นะคะสกลนครฝนตกแรงมากจุดจากจุดจากนะคะจุดจากจุดจากนะคะ ชุดนี้ก็จะ มีอยู่3ชุดนะคะ ชุดนี้มีอยู่3ชุดนะคะแต่เสื้อแบบจะไม่เหมือนกันนะคะเฮีย ดูแบบเสื้อนะคะตัวนี้ จะมีลายข้างๆค่ะโอ้ยหัวคอยรับแล้ว จับโทรศัพท์รับแล้ว อันนี้จะมีลายข้างๆนะคะ นะแต่กางเกงเหมือนกันค่ะแต่เสื้อทรงไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เอว32ค่ะ ตัวนี้เอว32นะคะใส่สวยงามมากนะคะเอว32เช่นกันค่ะโปรนะคะโปรช่วงโควิดนะคะคนโควิดช่วยชาตินะคะโควิดช่วยเราได้สินค้าของดีราคาถูกนะคะ เท่ากันค่ะ 3,800 เหลืออยู่ที่ 2,500 บาทขายราคาต้นทุนค่ะขายเท่านี้ละค่ะ ขายเท่านี้นะคะเพื่อไปจุนเจือองค์กรของเรานะคะ ขายเท่านี้ค่ะขายเท่านี้ ขายราคาต้นทุนนะคะมีอยู่3ชุดนะคะ โอ้โหตัวนี้เอว28เท่ากับแม่สวยเลย5 5 5เอว28ค่ะตัวนี้นะคะเอว28นะคะเรามีผ้าเป็นไม้ๆนะคะ FC ท่านใดเอว22นะคะเอว24นะคะสามารถตัดใหม่ได้นะคะเอว40 38ตัดใหม่ได้นะคะยังไงนะคะเจอกับเรานะคะไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนะคะ มีเยอะมากนะคะมีเยอะมากนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ ชุดกางเกงนะคะกี่นาทีแล้วป้าป๋าจะนั่งรับอยู่นั่นละ โอเค
7 นาที
โอเค อันของแม่นกับนอนหอดปลายโมง ยังมาแรกมากรับอีก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ เป็นฝ้ายอย่างดีนะคะเขาเรียกว่า เป็นฝ้ายย้อมเปลือกไม้ สวยงามมากนะคะสีทูโทนนะคะ ราคา 3,500 ก็เหลืออยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ แคปเลยนะคะสนใจแคปเลยนะคะแคปเลยนะคะแคปเลย นะคะ นี่ค่ะมีมากมายหลากหลายน่ามาเก็บของเลย น้าลูกมาเก็บของ มาปิดประตูลูก แคปเลยนะคะแคปเลยนะคะ นะคะ ก็เราจะมีไลฟ์สดนะคะวันนี้ เราจะมีไลฟ์สดนะคะหลังจากที่ส่งคลิปแล้ว2คลิปนะคะเราก็จะมีไลฟ์สดนะคะฝนตกๆนะคะไม่ได้ออกไปไหนนะคะช่วย กดไลค์กดแชร์นะคะไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนะคะเราจะไลฟ์สินค้าในราคาโปรโมชั่นนะคะ ตบหัวบัวง่วงนอนค่ะในราคาโปรโมชั่นนะคะคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวรอดูคุณแม่ไลฟ์สดนะคะสวัสดีค่ะ